ได้ทั้งหมด ห้าต้นแล้ว อันนี้เป็น อะไรเนาะ อันนี้เม็ดในยายปาง แล้วก็อันข้างในนี่ก้านยาว แล้วก็อันนี้กบชายน้ำเออกบชายน้ำ จะลองปลูกทุเรียนโบราณแต่ว่า ปลูกใส่เข่งไว้ก่อน ยังไม่มีที่ลง ก็เลยเอามาลงใส่เข่งก่อน เดี๋ยววันนี้จะมา รีวิวต้นที่ ฉีด รักษาเขาอะตอนนี้เขาจะฉีดไอ้น้ำยา ธาตุรองอาหารเสริมอะว่ามันเขียวขึ้นนะ ดูองุ่นองุ่นก็งามขึ้นเพราะว่า เราใช้ ตอนแรกอะโอ้ยใบไม้ไม่ไหม้เลยตอนนี้ใบงามเลย ใบงามเลยเราใช้ น้ำ ปูนมาโรย ก็ดีหน่อยที่มันไม่ไหม้ละ กำลังงอก อันนี้อันนี้น้ำตาล ไว้ล่อล่อแมลงอ้าวสูตรใหม่อีกแล้วเนี่ยล่อแมลง น้ำตาลล่อแมลงให้เขามาดมมากินเขาจะได้ไม่กินใบองุ่นแต่ก็ยังมีกิน วันนี้ป้ามาฉีดบำรุงใบ ตัวเดิมใช้ตัวเดิมเดี๋ยวป้า เดี๋ยวป้าจะ ถ่ายให้ดู ว่าป้าใช้ตัวไหน เราฉีดตอนที่ ก้านยาว ดีขึ้นใหม่ ยาด้วย ยาตัวยาสามตัวนี้ เพื่อน เป็นเหมือนป้าก็ลองทำดูนะ ป้าก็ลอง หลายอย่างนะ แต่ก็ สามอย่างนี้อ่ะใช้ได้ ต้นก็เลยโตขึ้นหน่อยเขียวขึ้น ยังไม่ยอมตายไม่รู้เป็นเพราะตอนป้าปลูกแล้วมัน ฝนลงหรือเปล่ามันเลยมันถึงถึงต้นเล็กจะเป็น สองต้นสามต้นเนี่ยต้นสร้างใหญ่ ต้นแล้วมันโดนแดดจัด มันยังกินลมจัดๆมันยังเหลืองตาย ป้าถ่ายตอนเย็นเพราะว่าฉีดตอนเย็น ตอนเช้าตื่นไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวป้าจะ ถ่ายตัวยาสามตัวนี้ให้ดูนะ เผื่อเพื่อนๆจะลองทำกันดูถ้าเกิด ต้นมันเป็นเหมือนของป้าก็ลองลองฉีดดู คือให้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 ปุ๋ยทางดินนะยังเราต้องให้ปุ๋ยทางใบด้วยมันก็จะถึงจะ ดีขึ้น ป้าก็ทำหลายอย่าง กิ่งก้านเขาก็เขียวขึ้นนะ ดีขึ้นอยู่ต้นลำต้นก็เขียว เนี่ยป้า ป้าก็ใช้ ป้าก็ใช้สามตัวเนี่ย มารวมกันก็ดีขึ้น ส่วนด้านล่างด้านดินมันด้านรอบดินเนี่ย ป้าก็ ใช้ กำมะถันโรยด้วย กำมะถันโรยด้วย เพื่อจะได้ ดินก็จะได้สมบูรณ์ดีขึ้น เนี่ยป้าใช้สามตัวนี้ สามตัวนี้เลยเพื่อนๆ ฝนตกฟ้าถึงจะฝนตกอ่ะ เขาก็ยังซึมเข้าไปในใบดีอยู่ เวลาเจอฝนตก ฉีดเสร็จสักชั่วโมงหนึ่งฝนตกก็ยัง เขาก็ยัง ยัง ซึม เข้าสมบูรณ์ดี ตัวนี้คือยาซึมตัวนี้ คือยาซึมเข้าไปใบดี ตัวนี้คือ ธาตุรองอาหารเสริม ป้าใช้ยี่ห้อนี้ตอนตอนคราวที่แล้วที่ป้าลงอ่ะก็คือใช้ตัวโน้นตัวโน้นหมด ป้าก็เลยซื้อตัวนี้มาใช้ ต่อ แล้วก็เสริมด้วยตัวเนี้ยลิเบลเนี่ย สามอย่างนี้แหละเพื่อนๆ จากที่ต้นมันเหมือนจะเหลืองเน่าดำโคนเน่าดำตายนะแต่ตอนนี้เขาก็ดีขึ้น นี่ โคนตอนแรกดำตอนนี้เขียวขึ้นนะโคนเขียวขึ้น เขียวขึ้น ใบก็เขียวขึ้น แตกยอดใหม่ดี ก็โอเคเลยแหละเพื่อนๆเนี่ยป้าเลยถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆดู เผื่อเพื่อนๆเป็นเหมือนป้าก็ลองใช้ดู ลองลองรักษาก็ดู เขาจะได้ไม่ตายฟรี เนี่ยนะเพื่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ วิวเดิมวิวบ้านน้อยๆน้อยๆกลางริมสระ ตอนแรกมันออกหน่อแล้วว่าจะไปงัดกินเนี่ย ตอนนี้มัน เป็นยอดแล้ว <laughs> งัดกินไม่ได้แล้วนี่มันออกหน่อ นี่เอาไปแกงหน่อไม้กินได้เด้อแต่อันนี้มันแก่แล้ว มันออกเป็นต้นไผ่แล้วกินไม่ได้แล้ว